วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้านี่นะครับ dinosaur ในการ์ตูนเรื่อง Toy Story นั่นเอง เปิดมาแล้วครับ มันก็จะมีหัวและใส่หมวก และเราจะต้องทำการใส่หางให้กับมันนั่นเอง ใส่หางเข้าไปในลักษณะแบบนี้หมุนเข้าไปเฟิบเปิดสวิตช์นั่นเองโอ้ดูสิครับมันวิ่งเร็วมากเลย เฮ้ยแล้วทำไมมันหยุดอ๋อมันหยุดเพื่อมันร้องเพลงนั่นเอง มันจะทำการวิ่งต่อไหม อ้าว แล้วสุดท้ายมันก็ไม่วิ่งครับมันพังจนได้ครับว้า เป็นเล่นหยอดเล่นชิ้นอื่นกันดีกว่า ต่อตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur สไปโนซอรัส ตัวนี้ก็ elephant ช้าง ตัวนี้ rabbit กระต่าย Ladybug Dinosaur Horse ม้า อุ้ย ว้าววัว นี่มีสองตัวเลยครับ แมมมอส แมมมอสจะเดินช้าๆ Dog โอเค บ๊ายบาย